สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับนะครับแอปที่ชื่อว่า Talking ben นะฮะแอปนี้นะครับมันก็ สนุกนะครับได้ผ่อนคลายความเครียดนะฮะตรงที่ว่าเวลาแบบเราพูดอะไรไป มันก็พูดโต้ตอบเรากลับมาด้วยการเสียงที่แปลกๆไปนะฮะชื่อว่า Talking ben นะฮะอันนี้นะครับผมอยู่ในหน้าจอนะฮะที่เป็นห้องทดลองนะครับ มันจะสามารถเลือกใช้สีนะครับ เพื่อเทลงไปในเหยือกครับ แล้วก็จะออกมาเป็นอะไรแปลกๆนะ เอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยวเราผมลองสีเหลือง เนี่ยเทสีเหลืองลงไปนะครับ แล้วก็สีเขียว สีนี้เอาเอาโอ้โหอันนี้ <laughs> อันนี้ไฟลุกนะครับ เออนะครับ เอาใหม่แล้วกันนะครับ อันนี้สีฟ้า แล้วก็สีชมพูแล้วกันนะ มันเป็นอะไรนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะ มันจะเป็นสีอะไรนะครับ เอามันกินไว้เฮ้ย มันกินนะฮะ โอ้อันนี้พ่นไฟเนี่ยฮะ ก็แบบอ่ะอีกอันนึงแล้วกันนะครับ สีนี้กับสีนี้นะฮะ ดูซิว่ามีอะไรนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไร อันนี้เป็นลมพายุนะครับนี่นะฮะ <laughs> อันนี้เป็นพายุนะครับ เออนะฮะ หมดหรือยังนะครับ จับคู่กันนะครับ ลองลองลองแบบเอา อันนี้หมดนะครับ เอาไม่ได้นะฮะอ๋อนี่มันต้องให้เราซื้อนี่หว่านะครับ ไม่ซื้อนะฮะ ก็ไม่ซื้อแล้วกันนะครับ อ๋อ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ มันก็จะมีแบบดูหนังนะครับ เป็นเป็นดูอะไรเนี่ย ให้มันแบบสะสมหลอดห้องทดลองได้นะครับ โอเคนะฮะ คราวนี้ก็มาที่หน้าจอหลักนะฮะ หน้าจอหลักมันก็จะแบบนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันเปิดแอปอัดหน้าจอไว้นะครับ มันอาจจะแบบไม่พูดตามที่ผมพูดไปนะครับ แล้วก็มีข้อดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครแบบจะเอาไปทำเป็นช่อง YouTube นะครับ มันก็มีแบบปุ่มให้อัดวิดีโอด้วยนะ เวลามันพูดนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับครั้งนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ของ Kikkok Channel ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ